ประวัติคณะรักกางเขน แห่งจันทบุรี องค์ประกอบของชีวิตหมู่คณะ พระสังฆราชปีแอร์ ลัมแบร์ เดลามอต ผู้สถาปนาสถาบันรักกางเขน ได้วางแนวทางให้ภคินีรักกางเขน ตั้งแต่รุ่นแรกที่ตังเกีย ดำเนินชีวิตร่วมกันเป็นหมู่คณะ รูปแบบการใช้ชีวิตหมู่คณะของภคินี ดำเนินไปตามธรรมนูญและระเบียบปฏิบัติของคณะ ภคินีจะศึกษาและไตร่ตรองทั้งส่วนตัวและส่วนรวม เพื่อจะได้ดำเนินชีวิต ติดตามพระคริสตเจ้าอย่างใกล้ชิด ผ่านทางการถือจิตตารมณ์การดำเนินชีวิตหมู่คณะ ดังที่พระสังฆราชปีแอร์ ลัมแบร์ เดลามอต ผู้สถาปนาสถาบันรักไม้กางเขน ได้ตั้งภคินีรักกางเขนกลุ่มที่สองในโคชินไชน่า
ท่านได้เรียกประชุมหญิงสาวสิบคนให้มาพบท่าน ซึ่งเป็นกลุ่มที่เคยแสดงความประสงค์จะอุทิศชีวิตบริสุทธิ์แด่พระเป็นเจ้า พวกเธอมาจากหลายหมู่บ้าน ท่านได้โปรดศีลอภัยบาป ศีลกำลัง และทำมิสซา ให้พวกเธอมีโอกาสรับศีลมหาสนิท อีกทั้งยังให้การอบรม จัดให้อยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะ ท่านได้มอบวินัยแบบเดียวกันกับวินัยของภัคคินีในตังเกีย
นอกจากนี้ ภคินีได้ดำเนินชีวิตหมู่คณะ ภายใต้การดูแลและการแนะนำของอธิการแต่ละบ้าน ภคินีจะดำเนินชีวิตร่วมกันในการภาวนา พลีกรรม และกิจศรัทธาพิเศษ เพื่อสร้างชีวิตสนิทสัมพันธ์กับพระ ท่ามกลางพี่น้องในหมู่คณะ ด้วยชีวิตที่ซื่อสัตย์ในการถือข้อปฏิญาณสามประการ ตามคำแนะนำแห่งพระวรสาร นั่นคือ ความยากจน ความบริสุทธิ์ และความนอบน้อมเชื่อฟัง ตามแนวทางธรรมนูญและระเบียบปฏิบัติของคณะ เพื่อก้าวเดินไปสู่ชีวิตการอภิบาลและแพร่ธรรม ตามที่ภคินีแต่ละคนได้รับการประกาศข่าวดีในหมู่คณะ และถูกส่งออกไปประกาศข่าวดีแก่โลกอีกต่อหนึ่ง
จันทบุรี ธิดากางเขน